ปัจจาโรวายักขปัจจาริวา
พบกัน วันนี้นะเจ้าทางโรงเรียนผู้สูงอายุลังสาดหวานก็จัดพิธีนะเจ้า สืบชะตาหมู่นะเจ้า เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและก็ครอบครัวนะเจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะเจ้า
คันธัพพปริชัช
พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง
สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา ชะยันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว โน สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง
สะระณัง
คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติ
ยัมปิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สะระณัง คัจฉามิ
Tesaṃ upaddave nakkhattayakkhabhūtānaṃ
pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave.
Nakkhattayakkhabhūtānaṃ
pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave.
Ottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Ārogyā paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsā paramaṃ ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ.
พัดลมเนี่ยกกซื่อ ตู้เปิ้นฮ้อน พัดลมใหญ่เนี่ยกกซื่อ ไปหื้อมันหมุน ตังปู้นมันมีปู้นน่ะ กดดึงขึ้นมันซื่อ ไม่ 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 เดี๋ยวก็เจ็ดเหีย เดี๋ยวก็เจ็ดเหีย
ไปน่ะ ไปแป๋งดู
เดี๋ยวผมไปจุดเตียนจุดใส่ๆ จุดเลย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena Āyasmā Ānando ābādhiko hoti dukkhito palahakkilāno. Atha kho bhagavā yenāyasmā Ānando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ etadavoca: Kacci Ānandaṃ khamanīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci dukkhavedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, abhikkamosānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante khamanīyaṃ yāpanīyaṃ palahaṇe dukkhavedanā abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkamosānaṃ paññāyati no paṭikkamoti. Ānanda, imaṃ sālakarivichāsuttaṃ uggaṇhanatha sahite. Ānanda, imaṃ sālakarivichāsuttaṃ vā cetakkaṃ vā petasahite Ānanda sālakarivichāsuttaṃ bhavissati sabhayaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Catuparisānaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsaka upāsikānañca mahite. Sālakarivichāsuttaṃ bhāsitaṃ sikkhitabbi Ānanda.
ไหม้ ไฟจะไหม้น้องลุง
Sālakarivichāsuttaṃ mayāpi
ไฟไหม้อะ โอ๊ย โอ๊ย ไฟไหม้
Ānanda etarahi sammāsambuddhena
บอกคุณแหละ คุณแหละ ไฟไหม้จะมีลุ่ม
Bhāsitaṃ sakko
เดี๋ยวมาล้างจ้ะ
Suttaṃ bhāsitaṃ ahosi. Uttulā uttulā.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ วังหงตูดีหลี อันจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันสลีศรีสุมังคละอันประเสริฐนัก อีกวันในยามตังหลาย บัดนี้หมายมีมูลศรัทธาของนักเรียนผู้สูงอายุตำบลข่วงเขื่อน ก็ได้ปานิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าจ๋ำนวนห้ารูป พร้อมด้วยสัพพะเงี่ยงเกียงโกตาน พร้อมด้วยสืบปุจจาธรรมสืบชะตาผูกนึ่ง พร้อมด้วยสัพพะเงี่ยงเกียงโกตาน ของกิ๋นของใจ๊ตังหลาย หมู่ฝูงนี้ไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ผลบุญตานตังหลายหมู่ฝูงนี้ไปหายังจิตตาดวงวิญญาณของป้อตุ๊ศรีตื้อและแม่ใหญ่แคว้น และตานไปหายังจิตตาดวงวิญญาณของตุ๊อาวสมพงษ์ ภูริปัญโญ พร้อมด้วยตานไปหายังตุ๊อาวนาคอุปนันท์ชัย พร้อมด้วยตานไปหายังจิตตาดวงวิญญาณของครูบามณีวัน พร้อม ก๋านใดก็ขอหื้อสมความมุ่งมาดปรารถนาจุเงี่ยงจุประก๋าน นั่นจุ่งมีตึงแต๊ดีๆ แล้วก็ขอมูลศรัทธาพร้อมตี้ก๋านลูกเต้าหลานเหลน ญาติปี้น้องจุกู้จุคน แม่นว่าจักตานแล้วก็ขอหื้อป๊นจากเคราะห์ต่างๆ นานา บ่ว่าจะเป๋นเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ 13 นาม 15 เคราะห์แม่ย่างแม่เตียว เคราะห์บินบนโลกอากาศจะใดก็ดี ก็ขอหื้อตกไปจากต๋นตั๋วของมูลศรัทธาพร้อมด้วยญาติก๋าลูกเต้าหลานเหลน ญาติปี้น้องจุกู้จุคน ภายในวันนี้ วันนี้นั้นจุ่งมีตึงแต๊ดีๆ แล้วก็ขอมูลศรัทธาพร้อมตี้ก๋าลูกเต้าหลานเหลน ญาติปี้น้องจุกู้จุคน แม่นว่าจักตานแล้วก็ขอหื้ออยู่ดีมีสุข สมดังบทบาทภาษาบาลีตี้ต้านได้เทศนาเอาไว้ว่า ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะ
วัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
Ayañca kho
dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ
hitāyassa
ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ
nidassito,
petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
Āyudo
balado dhīro vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhaṃ dātā medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthopappajjati. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ
Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu devatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.